นาฬิกาเดี๋ยวนี้ไม่ได้ใช้บอกเวลาหรือเป็นเครื่องประดับเท่านั้นนะครับ อย่างเช่น Xiaomi Band 5 ของผมเรือนนี้นะครับ บอกอะไรเราได้หลายอย่างเลย เดี๋ยวผมจะแนะนำวิธีเปลี่ยนหน้าจอของไอ้เจ้านาฬิกาเรือนนี้ให้เป็นสไตล์ที่เราชอบ โดยที่มีพื้นหลังเป็นรูปของเรา หรือเป็นรูปที่เราชอบได้ง่าย ๆนะครับ ลองดูครับ คนกรุงอยู่ดอยเอาครับ เดี๋ยวผมจะแนะนำการเซตหน้าจอนะครับ ก่อนอื่นเดี๋ยวผมแนะนำไอ้เจ้ามี่ก่อน อันนี้คือMi 3นะครับ Mi 3ที่ก่อนหน้านี้ผมใช้อยู่ ตัวหนังสือก็จะมีประมาณนี้มันจะไม่มีรูปแบบอะไรมากครับ ก็จะนี่คือตัวใหญ่ที่สุดแล้ว
Nope.
ที่สามารถเห็นได้นะครับ มันก็ไม่มีรูปแบบอะไรแล้วสีก็สีขาวธรรมดานะครับ ธรรมดาไม่มีอะไรมากนะครับ ส่วนไอ้เจ้าตัวนี้เนี่ย นี่คือMi Band 5นะครับ Mi Band 5 ก็จะมีรูปแบบมากขึ้น ตัวหนังสือก็จะใหญ่ขึ้นนะครับ ตัวหนังสือใหญ่แบบโอเคเลย แล้วก็ชัดเจนมากขึ้น รูปแบบของหน้าจอเนี่ยมีให้เลือกมากเลย มีหลายแบบมากเลยให้เลือก เดี๋ยวผมจะแนะนำวิธีเปลี่ยนหน้าจอรูปแบบนะครับ แล้วมันบอกอะไรได้บ้างเนี่ยโอ้มันบอกได้พอสมควรเลยนะครับ
บอกจำนวนก้าวที่วันนี้เดินไปแล้วก็ระยะทางนะครับ วันเดือนปีอุณหภูมิ ความชื้นสัมผัสเวลาตอนนี้
โอเคครับอันเดี๋ยวผมแกะเจ้าตัวนี้ออกก่อนดีกว่านะ จะได้ดูชัดๆ ก่อนอื่นเนี่ยคนที่ใช้Miทั้งหลายเนี่ยครับ คือใช้สมาร์ทวอทช์เนี่ยต้องใช้คู่กับแอปอยู่แล้วนะครับ แอปที่จำเป็นที่ต้องมีแล้วทุกคนถ้าใช้Miต้องมีก็คือไอตัว Mi Fit นะครับ Mi FIT นะครับ พอเข้ามาปุ๊บเนี่ยครับ มันก็จะมาที่ตัวนี้หน้าจอหลักของเขานะครับ ก็จะบอกรายละเอียดของเราว่าเมื่อคืนหลับไปแค่ไหน ออกใช้เดินไปแค่ไหน พลังงานใช้ไปยังไงบ้างนะครับ ตัวนี้มันจำเป็นต้องมีใช้คู่กับไอ้เจ้าเนี่ย มันจะซิงค์ข้อมูลกันนะครับ ทีนี้วิธีเปลี่ยนหน้าจอเข้าเรื่องเลย ผมวิธีเปลี่ยนหน้าจอจากไอ้เจ้าตัวแอปของเขาเลยนะครับ ไม่ต้องไปมองแอปอื่นก่อน เอามองตัวแอปของเขาก่อนนะครับ แอปของเขาก็จะมีอยู่ที่ตัวโปรไฟล์นะครับ ก็จะมีตัว Store ตรงนี้ของเขาเนี่ยเข้ามาแตะเข้าไปเลยนะครับ ตัวหน้าจอมาตรฐานที่เขาแถมมาให้ที่เขามีมากับไอตัวแอปของ Mi Fit นะครับ ก็จะมีรูปแบบต่างๆที่ให้เราเลือกนะครับ ก็พอสมควรแหละ ถ้า ไม่คิดอะไรมากก็ถือว่าโอเคเลย มีดุกดิกดุกดิกฟุ้งฟิงฟุ้งฟิงอะไรด้วยนะครับ ก็โอเคเลย ถ้าเราชอบอันไหนเนี่ย เราเลือกแล้วเราชอบอันไหนเราก็แตะแล้วก็ มันก็ sync กับไอ้เจ้านี้ได้เลยนะครับ ดีเลย ทีนี้เนี่ย ที่ผมจะแนะนำวันนี้คือ หน้าจอเราเปลี่ยนหน้าจอของเราเอง เปลี่ยน background ของเราเองให้เป็นรูปของเราหรือเป็นรูปอะไรที่เราชอบนะครับ ก็จะมีอยู่แถวบนตรงนี้จะมีอยู่ 5 รูปแบบ เขาจะ fix ไอ้เรื่องตัวเลขทั้งหลาย เราไม่สามารถจะเปลี่ยนตัวเลขพวกนี้ได้นะครับ ก็ตามพวกแบบนี้แต่เราสามารถที่จะเปลี่ยน background ข้างหลังของเขานะครับ ลองดูเลยดีกว่านะครับ จะได้ไม่เสียเวลา เดี๋ยวผมจะเปลี่ยนให้เป็นรูปเดียวกับ background ของโทรศัพท์ผมนะ นี่ผมลองดูครับ เข้ามา Mi Fit นะครับ แบบนี้แล้วกันนะครับ แบบตัวเลขแบบนี้นะครับ ซึ่งถ้าเรายังไม่ทำอะไรเนี่ย หน้าจอมันออกมาก็จะประมาณอย่างนี้นะครับ โอเคเดี๋ยวเราจะเปลี่ยนรูป background เขานะครับ พอเข้ามาปุ๊บมันจะมีอยู่ให้เราเลือกเปลี่ยนอยู่ 2 ส่วนนะครับ ส่วนแรกก็คือเรื่องของสีตัวเลขนะครับ เรายังไม่ต้องไปเปลี่ยนมัน ผมแนะนำว่าอย่าเพิ่งไปเปลี่ยนมัน เพราะว่าเดี๋ยวเราเอารูปเข้ามาปุ๊บสีมันอาจจะกลมกลืนกันไป เราอาจจะต้องนั่งเปลี่ยนทีหลังอีกทีก็ได้ อันที่ 2 คือ Customize Background นะครับ เราก็จะเลือก Customize Background ก่อน แตะเข้าไปเลยนะครับ ก็จะมีให้เลือกอยู่ 2 อัน คือเราจะถ่ายรูป เดี๋ยวนี้เลย หรือว่าจะเป็นจากแกลเลอรี่ที่เรามีอยู่แล้วก็ได้นะครับ อันนี้ผมเลือกจากแกลเลอรี่ที่ผมเอามาอยู่แล้วนะครับ ก็จะมีรูปต่างๆที่ผมเลือกไว้นะครับ ก็อันนี้ผมก็ลองเลือกตัวนี้ดู ผมเอา photo ก็ได้เห็นชัดดีนะ เหมือนกันหน้าจอผมลองดูแล้วมันคล้ายๆกันนะครับ เนี่ยครับออกมาแล้วมันก็จะประมาณนี้ เราก็จะมาปรับได้ ปรับเล็กปรับใหญ่ ปรับอะไรอย่างเงี้ยได้นะครับ เลื่อนซ้ายเลื่อนขวาได้นะครับ ปรับให้มันพอดี สมมติว่าเราไม่เอาไม่อยากได้รูปเอลลี่ เอารูป cloud อย่างเดียวก็จัดมาอย่างนี้ หรือจะเอาแต่เอลลี่ไม่เอา cloud ก็ได้นะครับ มา cloud ก็จะรูปอย่างนี้นะครับ แต่ว่าถ้าไม่งั้นเราก็จะเป็นรูปใหญ่ๆอย่างนี้ไปเลยอย่างเงี้ยเราถ้ารูปมันไม่ตรงเราก็สามารถจะปรับองศาได้นะครับ เราก็สามารถจะเลื่อนองศาเนี่ยปรับนะนี่เราหมุน 90 องศา ถ้ารูปมันไม่ได้ หรือเราจะปรับองศาให้มันเอียงซ้ายเอียงขวาอะไรอย่างเงี้ยได้นะครับ เราจัดรูปให้มันตรงก่อนได้ อย่างนี้สมมุติถ้าโอเคแล้วผมกดดันเลย ดันปุ๊บเห็นไหมครับ หน้าจอมันขึ้นมาแล้ว ตัวอย่างเนี่ยมันขึ้นมาละเป็นหน้าจออย่างนี้แล้วนะครับ นี้ ผมโอเคผมกลับไปตัวเลขถ้าเรายังไม่พอใจตัวหนังสือเราอาจจะเปลี่ยนตัวหนังสือให้เป็นสีต่างๆที่เราคิดว่าโอเคเราดูมองเห็นชัดนะครับ ก็ลองเลือกดูครับว่าเราชอบดูหนังสือแบบไหนอย่างที่ผมบอกครับถ้าเราเปลี่ยนก่อนบางทีมัน ขึ้นมาปุ๊บมันจะไปกลืนกับรูปภาพมันก็จะดูแล้วมันจะไม่ชัดนะครับนี่ผมลองให้เป็นสีฟ้าดูนะครับ สมมุติถ้าอย่างนี้ผมโอเคลองดูอีกทีhappy แล้วอย่างเงี้ยผมชอบ ก็จัดการ sync เลย เลื่อนขึ้นมานะครับมันจะมีตัว sync อยู่ข้างล่าง นะครับ มันก็จะจัดการทำการ sync เข้ามา ใช้ตัวนี้ใช้เวลานิดนึงครับ
A few moments later.
ไงครับมาละ นะครับ ใช้เวลาประมาณ2นาทีครับนาทีกว่าๆ2นาทีเราก็จะได้หน้าจอเป็น background อย่างที่เราต้องการละนะครับ หน้าจอเดียวกับมือถือผม เห็นไหม เท่เลยไหมครับ <laughs> โอเคครับ เดี๋ยวผมให้ดูอีกฟังก์ชันหนึ่งนะครับฟังก์ชันที่จะเป็นเรื่องของการถ่ายรูปเลยดีกว่านะครับสมมุติถ้าเราไม่เอาเราอยากถ่ายรูปสดเลยดีกว่า มาตรงนี้ เราเลือกแบบนี้นะครับ แล้วเราก็เหมือนเดิม เข้ามา Custom เรา Take a Photo ก่อนเลย นี่ ตัวนี้ผมก็เลือกเจ้า หน้าจอตัวนี้ นะครับพอโอเคปุ๊บผมก็ take เลยปื๊ด โอเคถ้าถูกใจแล้ว นะครับ ถูกใจใช่เลยติ๊กถูก ปื๊ดมาละเหมือนเดิมครับเมื่อกี้ผมเลือกแค่ photo ใช่ไหมอันนี้ผมเลือกตัว crop photo ให้ดูก็ได้นะครับว่าเป็นยังไง มันก็จะออกมาหน้าตาประมาณนี้ครับ อันนี้รูปมันใหญ่ไปหน่อยนึงเนาะ ก็โอเค เราก็อย่างนี้นะครับ ตกลงโอเคไป มันจะจัดการ save เข้าหน้าจอก่อนนะครับเนี่ยครับออกมาหน้าตาประมาณนี้ เราโอเคกับตัวเลขไหมไม่โอเคเปลี่ยนตัวเลขเปลี่ยนสีตัวเลขแต่สีขาวก็โอเคเนาะ ตามนี้ไปก่อนลองดูชัดๆนะ หน้าตาเป็นไง เท่เลยไหมดีเลยนะครับโอเค ถ้าโอเคปุ๊บเราก็เลื่อนขึ้นมามันก็จะมา sync Watch Face นะครับ ปล่อยเข้าไป อีกประมาณ2นาที
A few moments later.
ปึ้งมาแล้วเรียบร้อยครับผม ก็จะได้หน้าจอ background เป็นอย่างนี้เลย ดูสวยเนาะ <laughs> โอเคครับ เดี๋ยวช่วงท้ายนี้ผมแนะนำอีกนิดนึงว่าถ้าเราไม่อยากใช้พวกนี้มันจะมีแอปที่เขาทำไว้อยู่แล้วนะครับ เราเข้าไปที่ตัว Play Store เนี่ยเราก็เลือกหาตัว Mi Band 5 เข้าไปปุ๊บมันก็จะมีแอปที่เป็นพวกหน้าจอทั้งหลายเนี่ยครับที่เขียนว่า Watch Face ทั้งหลายเนี่ยให้เราเลือกโหลดมานะครับ เราก็สามารถที่จะเลือกโหลดมาได้นะครับ นี้ของผมเนี่ยโหลดมาอยู่แล้วก็คือ ลองดูให้ดูว่ามันมีอะไรยังไงบ้างนะครับ มันจะมีรูปแบบต่างๆให้เราเลือกพอสมควรเลยแหละ ถ้าเราพอใจกับรูปแบบพวกนี้เราก็เลือกไปเลยก็ได้ ก็ไม่ต้องไปทำอะไรอย่างอื่นนะครับ นี่ฮะรูปแบบ
ก็ดูสวยๆนะเยอะแยะดี ครับ มีการ์ตูนฟุ้งฟิ้งนุ้งนิ้งอะไรด้วย นะครับ
แล้วแต่รูปแบบที่เราถูกใจนะครับเราชอบ แล้วก็ไม่ก็จะมีแบบอื่นๆลองดูให้ดูสักสองแบบ พวกนี้ถ้าเราชอบปุ๊บเราก็แตะแล้วเราก็ ซิงค์มาได้เลย
แล้วแต่คนจะชอบแบบไหนนะครับ มีการ์ตูนมีหนัง นะครับ
นะครับก็มีรูปแบบหลากหลาย เราก็สามารถที่จะติ๊กแล้วก็โหลดเข้าไปได้เลยนะครับก็ไม่ยากก็อย่างนี้นะครับ ปื๊ดมา อย่างนี้ครับมันก็จะบอกว่าจะมีอะไรบ้างบอกแบตเตอรี่บอกวันที่บอกก้าวที่เดินนะครับเป็นภาษาอังกฤษ นะครับถ้าเราโอเคเราก็กดตืดมันก็จะดาวน์โหลดเข้ามาแล้วก็จะมาโผล่ที่เจ้าตัวนี้เลยรูปแบบหลักๆที่เท่าไหร่ที่เขาทำไว้แล้วนะครับ ไม่ยากครับง่ายๆลองทำดูครับ ถ้าคุณใช้ Mi Band 5 นะครับ ก็สามารถที่จะทำอย่างนี้ได้ก็เก๋ไก๋ดีครับ โอเคครับ อย่าลืมติดตามคนกรุงอยู่ดอยด้วยนะครับมีอะไรดีๆแล้วเดี๋ยวผมจะนำเสนอเรื่อยๆครับ สวัสดีครับ คนกรุงอยู่ดอย